ลปะไม่มีขอบเขตไม่มีไม่มีผิดถูก
อ่า
เขาให้ไอเดียชุมชนด้วยครับ
ก็เลยมียาวด้วยแบบยาว
ครับ
ขออนุญาตแกะสองแบบไปจะได้เดี๋ยวให้พี่แบงค์ถ่ายรูปไว้แบบเวอร์ชั่นสั้นกับยาว
โอ้นี่เหมือนน้ำเก๊กฮวยเลยนะ
อร่อยมากหอมด้วยที่สำคัญหอม
แบบอร่อยกลิ่นหอมอืมใช่
นี่มีสองเวอร์ชันนะพี่แบงค์
สู้เขาได้เลยเนี่ย
ต้องมีกาแบบจีนเนี่ยบางคนกินร้อนไง
จ้ะ
ต้องมีกระติกน้ำร้อนกับ
ขอบคุณครับมีสองเวอร์ชัน
กาจีนทีนี้กระติกน้ำร้อนเนี่ยมันจะ
อ๋อโอเค เยี่ยม
ไม่เปิดมือ
มีแบบที่เขาเป็นของญี่ปุ่นมันจะถัก
อ๋อใช่หยิบได้อ่ะพี่แบงค์
ตัวเอาเนี่ย
อ๋อใช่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 
ครอบอีกทีหนึ่งเรามาถักเองก็ได้
เดี๋ยวจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้
ขอบคุณครับ ขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็เพราะได้ได้ความรู้ด้วยผมจะไปเอานำไปใช้ด้วยนะครับ
ยินดีจ้ะยินดีจ้ะ
วันนี้ท่านท่านอาจารย์จากม
สี่
เกษตรบางเขนนะครับโดยนำโดยท่านอาจารย์ผมจะยังไม่รู้จักชื่อ
ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรเมธินีวงศ์วานิชลัมพกาภรณ์
โอเคขอบพระคุณ
เป็นประธานโครงการ
ครับชื่อชื่อยาวมากเลยครับผม
อาจารย์พูดเข้าไปก็อยู่ในเสียงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมขออนุญาตตรงนี้จะ
อันนี้รองศาสตราจารย์
ดรวิเชียร
ดรวิเชียร
ค่ะ
อันนั้น
วิชาวานิช
วิชาวณิช
อันนั้นนำตัวเอง
แล้วก็รองศาสรองศาสตราจารย์ดรจินตนากาญจนวิสุทธิ์ค่ะอ่านะคะ
ครับผม จ้าจ้า
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
แล้วก็ ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็มีอาจารย์ดุสิตศรีเมืองด้วยนะคะ
ครับ
เป็นทีมผู้เชี่ยวชาญของพวกเรานะคะและนอกจากนั้นก็มีผู้ประกอบการจากบริษัทอ่า
ครับ ครับผม ครับ
นันยา
นันยาออร์แกนิกนะคะของคุณคุณนันยาแล้วก็คุณ
ครับผม
วรพล
คุณวรพลนะคะคุณอ่านามสกุลอะไรนะคะ
วรพล
อาชาวบางงาม
อ่าชาวบางงามค่ะนะคะใช
เป็นไงโอ้นามสกุลนี้คนเยอะนะนามสกุลนี้ใช้กันเยอะนะ
่ชาวบางงามใช่ค่ะ
อันนี้ของอ่าโลกล่าเสรจันทร์
นะครับ อ่าใช่ใช่เลย
อ่าโอเคมาจอต้องต้องขอบพระคุณผู้ประกอบการด้วยนะคะแล้วก็เอ่อขอบพระคุณคนในพื้นที่ที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องชาวสุพรรณบุรีก็คือนำโดยคุณโสพลพันธุนะคะที่สละเวลามาอยู่กับพวกเรานะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยกันค่ะนะเราจะดูที่ว่าเอ่อล่องแม่น้ำท่าจีนหรือเรียกว่าแม่น้ำสุพรรณบุรีเนี่ยเราจะไปจ้าเอ๋เจออะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ กับ จะ จ้า เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวโปรแกรมเรียกว่าเที่ยวท่องล่องวิถีชุมชนเที่ยวท่องล่องวิถีชุมชนคนเมืองเนอบ้านแหลมสุพรรณบุรีจ้า
บ๊ายบายค่ะ อ่า คนเมืองเหนือน่ารักอะ
<laughs>
บ้านแหลมสุพรรณบุรี
ไปด้วยกันนะไอ้มาอีมา <laughs> เขาก็จะมีคำพูดออกมานะฮะครับขอบคุณมากครับ